กระจายข่าวว่าท่านผู้เจริญภิกษุสงฆ์ไม่เคยมีเสนียดไม่เคยมีโทษพระสุทินกลันทบุตรก่อเสนียดก่อโทษขึ้นแล้วทวยเทพชั้นจาตุมมหาราชสดับเสียงของทวยเทพชั้นภูมิแล้ว ได้กระจายข่าวต่อไปทวยเทพชั้นดาวดึงส์ทวยเทพชั้นยามาทวยเทพชั้นดุสิตทวยเทพชั้นนิมมานรีดีทวยเทพชั้นปรินิมมิตวสวัสดีทวยเทพที่นับเนื่องในหมู่พรหมสดับเสียงแล้วก็กระจายข่าวกันต่อไปว่าท่านผู้เจริญภิกษุสงฆ์ไม่เคยมีเสนียด ไม่เคยมีโทษพระสุทินกลันทบุตรก่อเสนียดก่อโทษขึ้นแล้วเพียงครู่เดียวเท่านั้นเสียงเปล่าประกาศได้กระจายขึ้นไปถึงพรหมโลกด้วยประการนี้ต่อมาอดีตภรรยาของพระสุทินครรภ์แก่จึงคลอดบุตรพวกเพื่อนของพระสุทินจึงตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าเด็กชายพิชกะเรียกอดีตภรรยาของพระสุทินว่าพิชกะมารดาเรียกพระสุทินว่าพิชกะบิดาต่อมาทั้งมารดาทั้งบุตรได้ออกจากเรือนไปบวชเป็นอนาคาริกได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พระสุทินเกิดความเดือดร้อนใจ37ต่อมาพระสุทินเกิดความกลุ้มใจเดือดร้อนใจว่าไม่ใช่ลาภของเราหนอเราไม่มีลาภหนอเราได้ชั่วแล้วหนอเราไม่ได้ดีแล้วหนอถึงจะเข้ามาบวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วก็ยังไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตเพราะความกลุ้มใจเดือดร้อนใจนั้นท่านจึงซูบผอมหมองคล้ำซีดเหลืองเส้นเอ็นขึ้นสะพรั่งมีเรื่องในใจใจหดหู่เป็นทุกข์เสียใจเดือดร้อนใจเศร้าซึม38ฝ่ายภิกษุผู้เป็นเพื่อนของพระสุทินกล่าวกับพระสุทินว่าท่านสุทินเมื่อก่อนท่านมีผิวพรรณเปล่งปลั่งกระชุ่มกระชวยหน้าตาสดใสมีน้ำมีนวลแต่บัดนี้ดูท่านซูบผอมหมองคล้ำซีดเหลืองเส้นเอ็นขึ้นสะพรั่งมีเรื่องในใจใจหดหู่เป็นทุกข์เสียใจเดือดร้อนใจเศร้าซึมท่านไม่ยินดีจะประพฤติพรหมจรรย์กระมังพระสุทินตอบว่าท่านทั้งหลายความจริงไม่ใช่กระผมจะไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ กระผมมีบาปกรรมที่ทำไว้คือได้เสพเมถุนธรรมกับอดีตภรรยา กระผมจึงเกิดความกลุ้มใจเดือดร้อนใจว่า ไม่ใช่ลาภของเราหนอเราไม่มีลาภหนอเราได้ชั่วแล้วหนอเราไม่ได้ดีหนอถึงจะเข้ามาบวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วก็ยังไม่สามารถจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตภิกษุเป็นเพื่อนกล่าวว่าภิกษุผู้เป็นเพื่อนกล่าวว่าจริงทีเดียวท่านสุทินการที่ท่านเข้ามาบวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วแต่ไม่สามารถจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตก็พอที่จะทำให้กลุ้มใจเดือดร้อนใจได้ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมไว้โดยประการต่างๆเพื่อคลายความกำหนัดไม่ใช่เพื่อความกำหนัดเพื่อความพรากไม่ใช่เพื่อความประกอบไว้เพื่อความไม่ถือมั่นไม่ใช่เพื่อความถือมั่นไม่ใช่หรือเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมเพื่อคลายความกำหนัดท่านก็ยังจะคิดเพื่อความกำหนัดทรงแสดงธรรมเพื่อความพรากท่านก็ยังจะคิดเพื่อความประกอบไว้ทรงแสดงธรรมเพื่อความไม่ถือมั่นท่านก็ยังคิดเพื่อความถือมั่น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมโดยประการต่างๆเพื่อสำรอกราคะเพื่อสั่งความเมาเพื่อดับความกระหายเพื่อถอนความอาลัยเพื่อตัดวัฏฏะเพื่อความสิ้นตัณหาเพื่อคลายความกำหนัดเพื่อดับทุกข์เพื่อนิพพานไม่ใช่หรือพระผู้มีพระภาคตรัสบอกการละกามการกำหนดรู้ความสำคัญในกามการกำจัดความกระหายในกามการเพิกถอนความตรึกในกามการระงับความกัดกลุ่มเพราะกามไว้โดยประการต่างๆมิใช่หรือการกระทำของท่านนั้นไม่ได้ทำให้คนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสหรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลยที่จริงกลับจะทำให้คนที่เลื่อมที่จริง กลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใสไปเลย คนที่เลื่อมใสอยู่แล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไป39ครั้นภิกษุผู้เป็นเพื่อนเหล่านั้น ตำหนิพระสุทินโดยประการต่างๆแล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบทลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุทรงสอบถามท่านพระสุทินว่าสุทินทราบว่าเธอเสพเมถุนธรรมกับอดีตภรรยาจริงหรือพระสุทินทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคทรงตำหนิว่าโมฆะบุรุษการกระทำของเธอไม่สมควรเลยไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำเลยเธอบวชในธรรมวินัยที่เรากล่าวดีแล้วไฉนจึงไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตเล่าเราแสดงธรรมโดยประการต่างๆเพื่อคลายความกำหนัดไม่ใช่เพื่อความกำหนัดเพื่อความพรากไม่ใช่เพื่อความประกอบไว้เพื่อความไม่ถือมั่นไม่ใช่เพื่อความถือมั่นไม่ใช่หรือเมื่อเราแสดงธรรมเพื่อคลายความกำหนัดเธอก็ยังจะคิดเพื่อความกำหนัดเราแสดงธรรมเพื่อความพรากเธอก็ยังจะคิดเพื่อความประกอบไว้เราแสดงธรรมเพื่อความไม่ถือมั่นเราแสดงธรรมเพื่อความพรากเธอก็ยังจะคิดเพื่อความประกอบไว้เราแสดงธรรมเพื่อความไม่ถือมั่นเธอก็ยังจะคิดเพื่อความถือมั่นเธอก็ยังจะคิดเพื่อมีความถือมั่น เราแสดงธรรมโดยประการต่างๆเพื่อสำรอกราคะเพื่อสั่งความเมาเพื่อดับความกระหายเพื่อถอนความอาลัยเพื่อตัดวัฏฏะเพื่อความสิ้นตัณหา เพื่อคลายความกำหนัดเพื่อดับทุกข์เพื่อนิพพานไม่ใช่หรือเราบอกการละกามการกำหนดรู้ความสำคัญในกามการกำจัดความกระหายในกามการเพิกถอนความตรึกในกามการระงับความกลัดกลุ้มเพราะกามไว้โดยประการต่างๆมิใช่หรือโมฆะบุรุษเธอสอดองคชาตเข้าปากอสรพิษร้ายเสียยังดีกว่าสอดองคชาตเข้าองค์กำเนิดสตรีสอดองคชาตเข้าปากงูเห่าเสียยังดีกว่าสอดองคชาตเข้าองค์กำเนิดสตรีสอดองคชาตเข้าหลุมถ่านไฟเสียยังดีกว่าสอดองคชาตเข้าองค์กำเนิดสตรี เพราะอะไรเล่าเพราะผู้สอดองคชาตเข้าปากอสรพิษร้ายเป็นต้นพึงถึงความตายหรือทุกปางตายเพราะการกระทำนั้นเป็นเหตุหลังจากตายแล้วก็ไม่ต้องไปบังเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกส่วนผู้สอดองคชาตเข้าองค์กำเนิดสตรีหลังจากตายแล้วต้องไปบังเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกโมฆะบุรุษในการที่เธอเสพซึ่งเป็นประเวณีของชาวบ้านมารยาทของคนชั้นต่ำกิริยาชั่วหยาบมีน้ำเป็นที่สุดเป็นกิจที่จะต้องทำในที่ลับต้องทำกัน2 ต่อ 2นี้มีโทษมากเธอเป็นคนแรกที่ก่ออกุศลธรรมก่อนใครๆการทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสหรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลยที่จริงกลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใสไปเลยคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไปครั้นพระผู้มีพระภาคทรงตำหนิพระสุทินโดยประการต่างๆแล้วได้ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากบำรุงยากมากๆไม่สันโดษความคลุกคลีความเกียจคร้านตรัสคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายมักน้อยสันโดษความขัดเกลาความกำจัดกิเลสอาการน่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยประการต่างๆทรงแสดงธรรมีกถาให้เหมาะสมให้คล้อยตามกับเรื่องนั้นแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเราจะบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายโดยอาศัยอำนาจประโยชน์10ประการคือ 1. เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์ 2. เพื่อความผาสุกแห่งสงฆ์ 3. เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยาก 4. เพื่อความอยู่ผาสุกแห่งเหล่าภิกษุผู้มีศีลดีงาม 5. เพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบัน 6. เพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคต 7. เพื่อความเลื่อมใสของคนที่ยังไม่เลื่อมใส 8. เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไปของคนที่เลื่อมใสแล้ว 9. เพื่อความตั้งมั่นแห่งสัทธรรม 10. เพื่อเอื้อเฟื้อวินัยแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้พระบัญญัติก็ภิกษุใดเสพเมถุนธรรมภิกษุนั้นเป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้สุทินภานวานจบ เรื่องลิงตัวเมีย 40 สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งให้อาหารลิงตัวเมียในป่ามหาวันกรุงเวสาลีแล้วเสพเมถุนธรรมกับนางลิงนั้นครั้นเวลาเช้าเธอครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรไปบิณฑบาตในกรุงเวสาลีต่อมาภิกษุหลายรูปจาริกไปตามเสนาสนะเดินผ่านไปทางที่อยู่ของภิกษุนั้นนางลิงเห็นภิกษุเหล่านั้นกำลังเดินมาแต่ไกลจึงตรงเข้าไปหาแล้วส่ายสะเอวแกว่งหางโก่งตะโพกขึ้นทำท่าทางต่างๆต่อหน้าภิกษุเหล่านั้นภิกษุเหล่านั้นจึงพากันสันนิษฐานว่าภิกษุเจ้าถิ่นคงจะเสพเมถุนธรรมกับนางลิงตัวนี้แน่แล้วแอบอยู่ณที่กำบังแห่งหนึ่งจนกระทั่งภิกษุเจ้าถิ่นเที่ยวบิณฑบาตในกรุงเวสาลีแล้วถืออาหารบิณฑบาตกลับมา 41 ขณะนั้นนางลิงได้เข้าไปหาภิกษุเจ้าถิ่นนั้นครั้นภิกษุเจ้าถิ่นฉันบิณฑบาตนั้นส่วนหนึ่งแล้วได้แบ่งอีกส่วนหนึ่งให้แก่นางลิงเมื่อมันกินอาหารแล้วได้โกงตะโพกให้ภิกษุเจ้าถิ่นจึงเสพเมถุนธรรมกับมันทันใดนั้นภิกษุเหล่านั้นออกจากที่ซ่อนกล่าวกับภิกษุเจ้าถิ่นว่าท่านพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วไม่ใช่หรือเหตุไรท่านจึงเสพเมถุนธรรมกับนางลิงนี้ท่านกล่าวแย้งว่าจริงท่านทั้งหลายพระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วแต่สิกขาบทนั้นใช้เฉพาะหญิงมนุษย์ไม่ใช้ในสัตว์เดรัจฉานตัวเมียภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่า พระบัญญัตินั้นใช้ได้เหมือนกันทั้งในหญิงมนุษย์และในสัตว์เดรัจฉานภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่าพระบัญญัตินั้นใช้ได้เหมือนกันทั้งในหญิงมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานตัวเมียไม่ใช่หรือการกระทำของท่านไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำเลยท่านบวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วฉะนั้นจึงไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตเล่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมโดยประการต่างๆเพื่อคลายความกำหนัดไม่ใช่เพื่อความกำหนัดตรัสบอกการระงับความกลัดกลุ้มเพราะกามไว้โดยประการต่างๆมิใช่หรือการทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสหรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นได้เลยหรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลยที่จริงกลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใสไปเลยคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไปครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิภิกษุนั้นโดยประการต่างๆแล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบทรงประชุมสงฆ์บัญญัติอนุบัญญัติ 42 ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุทรงสอบถามภิกษุนั้นว่าภิกษุทราบว่าเธอเสพเมถุนธรรมกับนางลิงจริงหรือเธอทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษการกระทำของเธอไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำเธอบวชในธรรมวินัยที่เรากล่าวดีแล้วไฉนจึงไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตเล่าเราแสดงธรรมโดยประการต่างๆเพื่อคลายความกำหนัดเราบอกการระงับความกลัดกลุ้มเพราะกามไว้โดยประการต่างๆมิใช่หรือโมฆะบุรุษเธอสอดองคชาตเข้าปากอสรพิษร้ายเสียยังดีกว่าสอดองคชาตเข้าองค์กำเนิดนางลิงสอดองคชาตเข้าปากงูเห่าเสียยังดีกว่าสอดองคชาตเข้าองค์กำเนิดนางลิงสอดองคชาตเข้าหลุมฐานไฟเสียยังดีกว่าสอดองคชาตเข้าองค์กำเนิดนางลิงเพราะอะไรเล่าเพราะผู้สอดองคชาตเข้าปากอสรพิษร้ายเป็นต้นพึงถึงความตายหรือทุกข์พางตายเพราะการกระทำนั้นเป็นต้นเหตุหลังจากตายแล้วก็ไม่ต้องไปบังเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกส่วนผู้สอดองคชาตเข้าองค์กำเนิดนางลิงหลังจากตายแล้วต้องไปบังเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกโมฆะบุรุษในการที่เธอเสพอสัทธรรมซึ่งเป็นประเวณีของชาวบ้านมารยาทของคนชั้นต่ำกิริยาชั่วหยาบมีน้ำเป็นที่สุดเป็นกิจที่จะต้องทำในที่ลับต้องทำกัน2 ต่อ 2นี้มีโทษมากโมฆะบุรุษการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสหรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลยที่จริงกลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใสไปเลยคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไปแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทขึ้นแสดงดังนี้พระอนุบัญญัติอนึ่งภิกษุใดเสพเมถุนธรรมโดยที่สุดแม้กับสัตว์ดิรัจฉานตัวเมียภิกษุนั้นเป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้เรื่องลิงตัวเมียจบ สันทตภานวานเรื่องพวกภิกษุวัชชีบุตร 43 สมัยนั้นพวกภิกษุวัชชีบุตรชาวกรุงเวสาลีหลายรูปฉันอาหารจำวัดและสงน้ำพอแก่ความต้องการมนสิการโดยไม่แยบคายไม่บอกคืนสิกขาไม่เปิดเผยความท้อแท้พากันเสพเมถุนธรรม ต่อมาพวกเธอถูกความเสื่อมญาติความเสื่อมโภคะและโรคกลุ่มรุมจึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์เรียนว่าท่านพระอานนท์พวกกระผมไม่ติเตียนพระพุทธไม่ติเตียนพระธรรมไม่ติเตียนพระสงฆ์พวกกระผมติเตียนตนเองไม่ติเตียนผู้อื่นพวกกระผมไม่มีวาสนามีบุญน้อยบวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วไม่สามารถจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตบัดนี้ถ้าพวกกระผมได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคอีกพวกกระผมพึงเห็นแจ้งกุศลธรรมมันประกอบความเพียรในการเจริญโพธิปักขียธรรม ตั้งแต่หัวค่ำจนรุ่งสาง พวกกระผมขอโอกาสท่านพระอานนท์ได้โปรดกราบทูลเรื่องนี้แด่พระผู้มีพระภาคเถิด พระอานนท์รับคำแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้กราบทูลเรื่องนี้ให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่ตถาคตจะถอนปาราชิกสิกขาบทที่บัญญัติแก่สาวกทั้งหลาย เพราะพวกวัชชีหรือวัชชีบุตรเป็นเหตุ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถา เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุแล้ว รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเป็นภิกษุไม่บอกคืนสิกขา ไม่เปิดเผยความท้อแท้ เสพเมถุนธรรม ทั้งที่ยังเป็นภิกษุ ผู้นั้นมาแล้วสงฆ์ไม่พึงให้อุปสมบท แต่ผู้ใดเป็นภิกษุ บอกคืนสิกขา เปิดเผยความท้อแท้ แล้วเสพเมถุนธรรม ผู้นั้นมาแล้วสงฆ์พึงให้อุปสมบท แล้วจึงรับสั่ง